นานน้อยมานี่ยเด้อนอนเดูอาสบายดีสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวสวยน้ำกันวขวดซีนหมูพ่อแม่พี่น้องไข่ปิ้งเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเดอ้อมากินน้ำกันเดอ้เดอมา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 มมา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 ิมาน ได้ิ okay. ม่มามา,ามา้ามาอ่ะสบายดีสวัสดีเนาะมากินน้ำกันเออสบายแล้วเนาะว่าเ,เนี่แหละผมแม่เป็น้องลวงนาหลง,ลง,ลง,ลงมาเด้อเอฟซี FC เด้อทางนิวยอร์กเด้อมากินข้าวน้ำตาน้ำยายน้ำปาำล,ล,ลาน้ำหลวงลูกหลานเอฟซีจุกตัวหน้าเด้อตัวมุมโลกนั่นแหละ ไข่ปีกไงพ่อเอาชัดแจ๋วจ้ะชัดแจ๋วสบายดีสวัสดีพี่น er ้องมากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อกินแซ่บๆน่บกันเนี่ยขัวเนื้อคือเก่าโูขึ้นเก่าละกับขัวใหม่ไข่ปีกมือเสรนี่เนี่ยกินคือเก่ากินคือเก่าส้มพักเลยพ่อแม่พี่น้องคืออยากแซ่บๆคือเก่ากันผิดดิบใส่จังหวย สุกกะแต่พ่อแม่พี่เนอะกัดพิกเสจจังหน่วยตกเศ้าเมื่อแตนน่งขัดเปลี่ยนเต็มตับขงหงน้อน่ะอต่าด้ตเต็มขนขขาวเลยพี่เนาะไง ทำในโหดอันมาคออุยกับอ้กคเร่งกันคนงานเมื่อวันจันไปอ,อื่นับไอ้วันชุกืปออื่นเ่าวัาชโนสิต,ตกว่าบังดูสิต,ตกลายไปไหชุกสาตกขักเราท่าน่ะ บดอนกินคจะเาอ่ะูเมืองนอกฝนตกกระแข้งน้ำแจ่งกัต้องรอยพ่อแม่ไปน,นอกถอยบ่ไ้สู้ๆเมื่อเคยเนน้ำถมเด,นเดนเินเดินเนี่เบ้าเดินสิเดินส <20, S> 1บเดเดินสิบทั้งนั้นน,น,น,นาทีมันกับหว้วยใน,นนอกพ่อแม่ไปนองฝนเนาะ ยังตกลงมาหนำเด็กนอกอยู่ชามจังบวัดฝักไต่น่ะตรงขาหนำถั่วมาสั่นประชุกำลังใจไปให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเขาคิดว่ามันใ่ทะเลมันสอดมาเนาะแล้วก็น้ำทะเลได้ฉอดมาสอดผู้สอดปลามาเนาะสนอดมาทั้งเพื่น นนแน่้กับต้องสู้แล้วเม่วานยูใส่เกิดประตูตัอภัยยูใส่กับเขาต้องสู้คนผมเนเชียร์ตัวยูรอดน้องพ่อแม่น้องตึ้นน้าท่วมปลอภัยไหมน่เองกับไปใส่บุวิกต้องสู้ละมันคนเชียร์ประร้ายแบบนี้่ะไปด้านนะหน่อยเรื่องน้ำเรื่องภัยเป็นย่านยูใช้กระยาด้วยกันกนะใช้การตาลาย กานดินไหวกานดินถล่มคือการาด่ดแาแตนใดพ่อแม่พี่น้องเอฟซีภากพ่อนยูดึงไก่เนาะรดขับล้างระวังระวังเด้อพ่อแม่พี่น้องเมาเราต้องไปใส่กินอยู่ใน,นบ้านในบ้านเราแต่ความปลอดภัยพับทุกอย่างนพ่อแม่พี่น้อง นะครับโหลดจองหัวับเป็นทุกคนก็จะรู้ว,ว่ามันไหนมันจะลอนย่นน,ะหาหาหาน,นื้โต๊ะให้มือนไนะโอ้หมักสมพัสเลงเหมือนจะเป็นยนะัง อยากบนขุข้เม็เนาตันผิดเช่นะมันจะมีรูปหน่อยนะบอซื้อผายวเนาะมาเครื่องสมน้ำอยากกันอยากไปเป็น่สมพัก แบบเดียวกับอยู่บ้านเทานะัะนั่นเป็นสิ่งที่นมาโวยสุมพักน้ำสุมพักก็คือวอ่าแซบ่บมาตำก็ใส่ก่อยใส่น้ำใส่พริกข้าวคิดเด็นอยู่ได้หอมมหมข้นออนนี่ ตะข้าวสมัยยังน้อย้ยใิ้เป็นกินแซ่บกอนอยาละเม่ด้วยพี่น้องเนอตอนตอนไหนไม่กระดูกเพากินอะไรปกฉันรู้กินได้่ะ กบ,บน,นามตน,น,นก็แซวคินแกเย็นเย,ย,ย็นเดียนนอน้ำในคุยน้ำคุยเป็นน้ำแข็งบดแข็งบัดเย็นเย <ừ. S 1> ็นเสือเี่นาะก็ยังบสักมห็มานาไมนเป็นน้ำแข็งบัดหระไฟเดีย๋ยวสัดเด็กเข่าไว้เบิ่งข่าวไว้เส้นโนสิลงจไดยย้สินน่ออ สเสือกนหนาวไปเนอะออกหน่อ,อหนาวอย่างนี้นมืนงใส่แต่กนบนหนาวเป็นมนาวก็ต้องใส่เป็หนาวก็ต้องใส่คือหนที่เล็หน่อยน่าใ่ กินเป็นข้าวแรกด้วยได้ป่ะสาวชองโอ้กินกับส้มพักขัวหมูในแซบเด้พอแม่ไปเนาะใช่เนี่ยมันจะบอกแนวมันเลยพอพวกกินนะกินแต่ขัวหมูเส,สื่อๆนะใช่ลูกชอ,องทองขัวหมู เพิ่จะมาเปลี่ยนไิแต่หละยห้องงานพักบุคือกันพ่อแม่่ปรอบบางห้องงานออฟเป็นทิศหมด้ะ ข้างหน้าห้องงานนั่นนะตั้งเปิดหองงานก็น้อยออบเป็นทิศคนทิศมาเกิอชุกเซาผักไปเลยเขาจ่ายเขิมง,งานใหญ่เนี่ยห้องงานใหญ่แล้วกับข้องเขามีสตาร์กว่าขเขาจบมาเป่น นอนเว้นใน่ก็นอยครับกินแล้วเข้าไปนอนนอนแนอนอนจะอาขนอนอยนอนนอนนอนบ่นอนไห้จากนอนนอนไปเ้าขนอนนะนอนแต่แแปดสมสพับครับอร่อยปะอได้เลยเต็มกปบไงโอกินขาา้าวไ พ่อจิน,ะนหายจไหนจะนหายากจะเขาเน้ออื่นกับบริเวกินเนี่ยบรินไม่ว่าจนะนซื้อพิซซ่ามากินพิซซ่าก็เดือดบริเวณขาคือเก่าเนื้นองขากินนิดเลย <c oughs> กก็แหละหลือไงามนึง่นงละอาหารเขาเลยมนกินบะแหน่เหรอเหรอสวยงามขนาดนั้นนะเราต้องคนเดียวเป็นลักกินข้ากินนะกันขั้นนันบะถ,ถือปากกินบอ่อิ่มตุ่มเป็นยไงว่าบ่กินอะไรก็คือบะได้กินนี่ ตั้งไหมพ่อมาให้กินอยากกินแต่เขากินในว่าแฉะแฉะยำกระดูกอ่อนกว่าฮอดแคล้วว่ากว่าฮอดผู้เท่าบ่มี่แคล้วเปเห็นเพื่อนกินบ่มี่แคล้วนะ Cứ sếp bung pân kín. Couldn't come on yam gude, put by put ma yam bung mundi kia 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 ขัดออกไปตะเกียบว่าดูบวกินนนั้นบุเฮ็ดดูขนมขน่อยบุม,มักกินได้โกชิบุเฮ็ด็นมอุมออกมาปิ้งกี่ชิมดูสิ สองโมงกูก<ม>้ามากรมยัมือสอสองโมงสองโมงมากรลมยัดมือแแม่น้ำยูน้ำเผานี่ยและลูกสาวมยายำก็จ้องกบกเข้า้องตัวแม่พีเนอะที่อายกี่ก<ม>ารไปงานดีดีิ <c oughs> มนะ มันใหม่กับบดอีกย่งบดอีกวงหนึ่งก็บบดยาที่จะได้บุนเนาะพี่น้ำไม่ต้องปลูกได้หรือว่าปลูกไรขึ้นปลูกเต็่ปลูกนังได้หรอกบักชดีกะคือกันนั่นแหละปีแล้วนี่คือกันบุกปลูกไรครับบอกว่าพ่อเฮ็ดเป็นบุไอะไปซับซึมบุด คือเด็กกับมึงบวบเนี่ยโดนในปโรงพยาบาลก็โดนอันนี้ให้ฉีดไล่ปีไหนฉีดไล่เบี้ยมันอุ้ยหน่วยมันอยู่เทิรกังเป็นชาวบวบก็เลยปูกยากเลยพ่อแม่พี่น้องอยู่เทิง์กกันนะหน่วยมันแก่นะอยู่เทิง์กกันมีเป็นชาวบวลาลงมึงน้อยน้อยอยจะปลูกยากเนาะผมเนี่ยจะได้กะเบเอาหน่อยเช้านะมันเอาหนมันจะอยู่ใจในมันดักกับมหงฮู้จะได้กะเบี้ยอ้าวโอเคเจ้จิ้มนกจอดนะไม่อิ่มหรอ โอเคพี่น้องอยู่ดีมีแหง้ง้ะพี่น้องเด้ skipping, อเทสกิปบิงยันยู่ดีมีแหง้งพี่น้องแฮปปี้แนวเยียเทสกิปบิงด้วยพี่น้องเด้อทุกขูทุกคนโชคดนดำด้วยแฮปปี้ไปข้างใดครับปลอดภัยเนะเาะกินเหล้าเมายากม่ต้องขับรถขับรางเด้นอนยันตี้พี่น้องเด้อคิดเป็นห่วงคือกันพ่อแม่พี่น้องคนเหล้าด้วยกันซาดใดกรับ,บนนว่าซาดใดเนาะจากสวิตซอยกันนั่นแหละอ่ะบ๊ายบาย